ครับ Miss you Miss you
สวัสดีครับพี่
คิดถึงว่าครับ
all สุด
เอ้
ยอด
ย
นี่ โอ้โห นี่คือที่สุดน้องๆเก่งมาก แล้วคือแบบโตขึ้นเยอะมาก รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับ เอาจริงในฐานะพิธีกรเลยนะ ตั้งแต่เห็นมาตั้งแต่น้องๆ เริ่มต้นรายการก็เก่งแล้ว แล้วพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆในรายการ แล้วออกจากรายการมาสุดๆไปเลย นี่พูดชมไปด้วย แล้วก็ให้น้องๆได้หายใจไปในตัวด้วย
ดีเลยครับผม
<laughs> พร้อมนะฮะ
ครับ
ครับผม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วให้น้องๆ แนะนำตัวเลย
We are Channel
สวัสดีครับพวกเรา LYKN คร
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครัั
บ
บ
สวัสดีครับ ผมนัท LYKN ครับ
เย้ สวัสดีครับ ผมตุ้ย LYKN ครับ
สวัสดีครับวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับ ผม LYKN ครับ สงสัยว่านี่คนหรือวิตามินซีฮะ
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
ทำไมมองแล้วมันมันดีต่อตาขนาดนี้ฮะเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ดีต่อใจด้วย
สุดยอดเลยนี่
นี่ เก่งมาก ๆ น้อง ๆ เข้าเรื่องกันเลยวันนี้เรามา Thailand Gala Premiere ของ Mission Impossible เป็นคอหนังอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ชอบดูหนังกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็จริงๆ ผมบอกว่า Mission Impossible เนี่ยก็คือเป็นหนังที่พ่อคุณพ่อผมเนี่ยก็คือพาผมดู
พาคุณพ่อพาไปดู
ใช่เลยครับผมคุณพ่อ
คุณพ่อ
คือจริงๆเป็นหนังที่ผมบอกเลยว่าเป็นหนังที่ผมชอบเรื่องหนึ่งเลยเพราะว่าเออผมชอบในตัวของเออนักแสดงด้วยคือพี่
เออ
อ่าพี่ทอม
อ่าฮะ
ทอมครูซใช่
ครูซ
อ่าฮะ ได้เลยก่อนที่เข้าคำถามถัดไปเดี๋ยว
ใช่ครับ
ขอทิชชู่ให้น้องๆนิดนึงดีไหมเนาะซับหน้ากันนิดนึง
โห ขอบคุณครับ
จะได้แบบหล่อๆ จะได้หล่อๆ นะครับ
ได้ครับผม
ทีมงานครับ เดี๋ยวขอทิชชู่ขึ้นมานิดนึงนะฮะเชิญเลยฮะหล่ออยู่แล้วหล่ออยู่แล้วใช่แล้ว จะได้แบบเป๊ะๆไงเป๊ะๆอืมอ่ะหลบหันหลังเล็กน้อย เพราะว่าโหเต้นแบบเต็มที่มากถูกไหม บอกเลยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ความพิเศษบนเวทีนี้ ภายใต้แฮชแท็กเดียวเท่านั้นนั่นคือ SFX กระจัดกระจายมากเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้แต่โอเค ชอบในความพยายาม SFX Mission Impossible ครับ ทุกช่องทางทุกโซเชียลมีเดียกันเลยนะฮะ Threads ก็ยังลงได้นะฮะ ถึงแม้ว่ามันกดไม่ไปก็ติดไว้ก็ได้ คนจะได้เห็นนะครับ บอกเลยว่านี่คือ Thailand Gala Premiere เพียงหนึ่งเดียว จากที่ Central World แห่งนี้เลยนะครับ กับ Beacon Store ตรงนี้ ห้างแตกกันเลยทีเดียว แล้วก็รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะฮะ เมื่อพร้อมเมื่อพร้อม โอเคนะ
ครับผม
มาลุยกันต่อ เมื่อกี้พูดถึง Mission ชอบอยู่แล้ว แล้วคือน้อง ๆ ทุกคนก็คือเป็นคอหนังชอบดูหนังกันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่าแบบยิ่งหนังบู๊นี่พวกผมพวกผมชอบมากๆเลย
โอ้โหหนังแอคชั่น เรา
สาย
หนังแอค
อินอยู่แล้ว
แบบว่า
ชั่น
แอคชั่น
แอคชั่นครับผม
สายบู๊อยู่แล้ว แล้วปกติเวลาดูนี่ต้องไปดูที่ไหนฮะ
โอ้โห
ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าตุ้ย
ยังไงฮะ
ก็คือดูที่ SFcinema นั่นเองโอ้โห
เออ อันนี้ไม่ได้อวยนะ นี่คือเรื่องจริง
เราดูจริง
น้องๆดูที่เอส
ดูจริงจริงดูจริง
เอฟ Cinema บ่อยมากจริงๆ
มาดูบ่อยใช่ครับ
ดูจนพี่ที่ขายตั๋วจำหน้าได้แล้ว ดูจนทักแล้ว
เหรอ แล้วแล้วแล้วปกติแล้วดูโรงไหนอะไรเป็นพิเศษไหมมันมีหลายโรงมากตามไลฟ์สไตล์เลยอ่ะ
ใช่ ครับผม คือจริง ใช่คือแบบว่ามันก็อยู่ที่อารมณ์ว่าแบบเราอยากดูโรงไหน แต่ว่าถ้าสมมติกับหนังเรื่องนี้นะ ถ้าให้ผมแนะนำนี่หนังยาวๆแบบนี้ผมแนะนำเป็นโรงแบบ The Best ไหม
นี่
อ่า
The Best Cinema by Omas เลยโอ้โห
เออผมว่าถ้าเป็นโรงนั้นนี่ขู่นอนสบายดูหนังอย่างสนุกแล้วก็มีป๊อปคอร์นอร่อยๆให้กินอีก
โอ้โห
ครบเครื่องมากผมก็ฟินแล้วอะ
เหมือนได้นั่งดูอยู่บ้าน
ฟินมาก
อะ
เหมือนได้นั่งดูอยู่บ้านเลยครับจริง
เหมือนนั่งอยู่ดีว่าเออสบเอาจริงสบายกว่าบ้านนะ
ใช่ฮะ
<laughs> สบายกว่าบ้าน
สบาย
เหมือน
พี่แบม
กว่าบ้านอีก
ยกโรงหนังมาไว้ที่บ้านอ่
สบายมาก
ไม่สบายมากสบา
เออ
า
ยมากผมเคยไปนอนมาแล้ว
เออ
นี่
แบบผมไม่อยากผมอยากแบบซื้อตั๋วเพื่อมานอนอย่างเดียวเลย ผมไม่อยากนอนบ้านแล้ว
ดูหนังด้วยดูหนังด้วย
บางที
ด้วย
พี่พี่มิ้นบอกไม่ได้ไม่ได้
ไม่ดู
enjoy หนังนิดนึง enjoy หนังนิดนึง แต่บอกเลยนะครับที่ SF Cinema ทุกสาขาคือแบบว่ามีหลากหลายโรงตามชอบเลย เมื่อกี้น้อง ๆ บอกว่าชอบกันกับ The Best Cinema by Omas
ใช่ครับครับผม
แล้วมีมากกว่านั้นด้วยนะฮะ มี เอ็น ที First Class โอ้โห มีตัว Sigma มี เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี แล้วก็อีกมากมาย อันนี้คือแค่เบื้องต้น to name a few เท่านั้นเองนะฮะ ไปกันต่อ Mission Impossible คืนนี้ดูไหม
ดูครับผม
โอ้ก็ต้องดู
ดูแน่นอนต้องดูครับ
ดูสิครับ
ครับ
พี่แน่นอน
ไม่พลาดไม่พลาด
ไม่พลาดอีกแล้วไม่
เรารอมานาน
ไม่พลาดแน่นอน
รอมานานรอมานานอยากอยากดูฉากไหนอะไรเป็นพิเศษ แชร์ให้ฟังหน่อย
อ่า
อ่า เรารู้กันว่าฉากไหนใช่ป่ะ
ใช่
อ่าลองบอกหน่อยอ่ะ
นี่มองตาก็รู้ใจเหรอเนี่ย
ไม่คือถ้าพูดถึงหนังเรื่อง Mission Impossible เนี่ยฉากที่ทุกคนนึกถึงแรกๆ น่าจะเป็นแบบฉากบู๊ไหมฉากต่อสู้ไหมของ
ใช่
อ่า
ทอมครูซซึ่งแบบทางทอมครูซก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าเวลาจะมีฉากต่อสู้อะไรเขาจะเล่นด้วยตัวเองเนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่เหมือน่แบบไปดู
ใช
behind the scene มาก็คือเหมือนเออมันจะมีแบบที่แบบว่าต้องบู๊จริง ๆ อะไรเงี้ยใช่
ใช่ต้องเล่นจริง ๆหลายฉาก
แต่ adventure มากๆอะไรเงี้ยแต่เขาแบบว่าไม่อะไรแต่เขาทำเองไม่ไม่ไม่ง้อ ซี จี เลยอย่างเงี้ย
อ่
ไม่ง้อจริง
ไม่ง้อซี
า
จี
ๆ มันมันขนาดนั้นเลยนัดว่าไง
ขนาดนั้นเลยครับผม
มันมีฉากหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ ตอนดู trailer
คือ
นี่
ก็คือฉากไอ้ที่เขาขี่มอไซค์อะครับ
เฮ้ย ว่าไป
โหฉากนั้นคือหวาดเสียวมากผม แล้วผมไปดู
อ๋อ
behind the scene มาก็เพิ่งรู้ว่าเขาแบบ
แสดงเอง
เขาแสดง
แสดง
เขาซ้อม
เองด้วย
เอง
เอง
ไม่มีสตันแมน
ไม่มีถูกต้อง แล้วคือเรื่อง safety สำคัญมาก เขาก็มีการแบบว่าพันเทปในส่วนของแบบเอ่อเชือกรองเท้าอะไรขนาด
มาก
อ๋อไม่ให้มันไปเกี่ยว
นั้นเลยเพื่อ เพื่อให้ไม่ไปเกี่ยวใดๆนะฮะความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าก็คือเล่นเล่นเองอยู่ดี
ครับผม
เขาเก่ง
เพื่อให้ได้ feeling นั้น
เก่งมาก
เออผมว่าไง
เหมือนแบบคือตอนเราดูทุกตัวอย่างเราก็รู้สึกว่ามันสมจริงมากแล้วอะแล้วพอ
อือฮึ เออ
ใช่
เรารู้อีกว่ามันไม่ใช้ ซี จี เลยอะ
เอาฮะ
มันก็เลยแบบโอ้โห
ว้าว กล้าได้ไง
มันคือเสน่ห์ของหนังเลยนะผมว่ามันเป็นแบบ
มันก็เลยแบบ ใช่
เออ
เสน่ห์อย่างหนึ่ง
ใช่ครับผม
จริงจริงมาก ๆ เลยฮงครับ
ไม่คือเวลาแบบเหมือนพอเราดูในหนังอะเราไม่รู้ว่าเขาใช้ ซี จี หรือเขาเล่นจริง พอเหมือนไปกลับไปดูอีกทีว่าแบบว่าเขาเล่นจริง
เออ
ๆอะมันได้อีก feel ที่แบบว่า oh my god
ใช่
Oh my god
เขาเล่นจริง
ใช่ เป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะฮะ ทุกคนรอติดตามกันสำหรับสาธารณะเลยก็คือวันพรุ่งนี้ละ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะฮะสำหรับแขกในงานคืนนี้ได้ดูแน่นอน อีกอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mission Impossible คือ คืออะไรครับแทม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 
เพลงครับ
เออเพลง theme song นั่นเอง
คิดว่าไม่มีใครตอบแล้วจะร้องจะร้องอย่างเดียวเลย
เพลง
ร้องไปเรื่อยๆ
เพลง theme song นะฮะ แต่ว่าก่อนที่ให้น้องๆลงไหนๆเมื่อกี้แบบว่าเราเราได้ฟัง theme song มาแล้ว ถ้ามี theme song แล้ว เพราะว่าเขาเก่งเรื่องการเต้นอยู่แล้วถูกไหม
อ่า
เอาให้แบบ
โอ้ถ้าพูดมาแบบนี้แล้วก็
ให้ให้โจทย์แบบสดๆ เหมือนใน Project Alpha ภารกิจของคุณบนเวทีนี้
โอ้โห
โพสท่าหรือจะเต้นก็ได้เอาให้เข้ากับ theme song ของ Mission Impossible ทำได้เปล่า
โอ้โห
ให้เวลาคิด สาม วิ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ยังไม่ทันตอบตกลงเลยเมื่อกี้ได้อยู่แล้วพี่
ได้ครับ
ได้นะ
ได้ครับได้ได้
โอเค
พวกเรา LYKN พร้อมแสดงทุกทุก
ทุก
วินาทีอยู่แล้ว
ทุกเมื่อถ้างั้นไม่รอช้าครับทีมงาน theme song Mission Impossible Here we go.
พี่นัทก่อนเลยพี่นัทก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหหล่อมากหล่อมากนี่เตะด้วยเตะนี่
เก่งมากเก่งมาก
นี่มาแล้ว
เยอะมาก
เฮ้ย
พี่แบงค์พี่แบงค์รวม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 
สองเมตร
กดกด
พี่แบมอยู่ไหนครับพี่แบม
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์ไปถ่ายรูปแล้วครับไปถ่ายรูปแล้วครับ
น้องแพ้แฟลชนะครับพี่แบมแพ้แฟลชนะครับรบกวนไม่เปิดแฟลชนะครับ
ขออนุญาต
แล้วเพลงไม่ปิดเลยเหรอครับเพลงไม่คิดจะปิดเลยเหรอครับ
จบแล้วปรบมือให้กับ LYKN
เหนื่อยมาก
เอาจริงๆ เมื่อกี้ไม่ได้ซ้อมอะไรไว้เลยนะ ในซีนนี้ไม่ได้มีพี่เลยนะ โอ้แต่ขอบคุณมากๆให้พี่ๆมาแจมด้วยนะครับ วันนี้เป็นไงฮะ LYKYOU happy ไหม LYKYOU ว่าไง เวลาแห่งความสุขผ่านไปไวเสมอ แต่ว่าน้องๆยังไม่ไปไหนแน่นอน
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันตอนจบเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูด้วยคืนนี้
ใช่ครับ
Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน อ่ะ ให้ฝากเชิญชวนดู Mission Impossible ที่ SFcinema แล้วก็ฝากผลงานกันด้วย เพราะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ก็เพลงซิงเกิลของน้อง ๆ เลย เชิญเลยครับ เต็มที่เลย
ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับว่ามาดูเรื่อง Mission Impossible กันเยอะๆ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะทิ้งท้ายเล็กๆไว้ข้างหลังว่า
Part one
โอ้โหแสดงว่ามันจะต้องมีปมอะไรทิ้งไว้แน่นอน ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆ ที่ SFcinema นะครับผม
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับ ที่โชว์ไปเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อนเมไอครับ สามารถรับชมได้ทาง YouTube Riser Music ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามพวกเรา LYKN ทั้ง ห้า คนนะครับ สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยครับ search ไปว่า LYKN Official ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
LYKN Take care นะ ขอให้ปังต่อเนื่อง แล้วก็ได้เจอกันบนเวทีแบบนี้เรื่อยๆ นะ เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
ครับผม
Take care
ได้ครับ
ห่วงยางไม่รู้ของใคร แต่ห่วงใยมีให้น้องๆเสมอนะ
นี่
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
โอ้โหสุดยอด
ลงไปนั่งด้านล่าง <laughs> ให้กำลังใจพี่อยู่ด้านล่างนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวดูหนังไปพร้อมๆกันกับ Mission Impossible Dead Reckoning Part วันนะฮะ แฮชแท็กเดียวเท่านั้นที่เราต้องการครับ แฮชแท็กหลักของงานในวันนี้ SFX Mission Impossible นี่คือ Thailand Gala Premiere ที่เดียวของประเทศไทยเลยนะฮะ ทักทายทุกคนที่รับชมผ่านทางไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยที่เพิ่ง tune in เข้ามานะฮะ เมื่อสักครู่นี้เจอกับ LYKN เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปกันต่อ ทอมครูซหรือว่าอีเธนฮันเขาขึ้นชื่อในเรื่องของความหล่อ เรื่องของความเท่ พูดแค่นี้ก็กรี๊ดแล้ว ไม่มีใครสนใจเวทีแล้ว ข้างบนเขา standby กันแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ วินนี่พร้อมไหม และไม่ได้มาคนเดียวบอกเลยมากับ โอ้โห สุดหล่อแบบตัวพ่อเลยทีเดียวนะฮะ จะเป็นใครนั้นไปพบกับสายลับสุด